วัดทองคินคะคุจิ หรือวัดโรคุอันจิ ถือเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวที่ไปเยือนญี่ปุ่นเป็นที่แรกๆเลยนะครับ สิ่งแรกๆที่ผมนึกถึงเลย ก็คืออิคิวซัง และวิวสะท้อนผิวน้ำของตำหนักสีเหลืองทองอาราม แต่นึกไม่ถึงเลยนะครับ ว่าประวัติศาสตร์ของที่นี่จะยิ่งใหญ่ ไม่ได้สำคัญแค่เพราะความสวยเพียงอย่างเดียว และวันนี้ช่อง Fourthernize ในช่วงวาดไปเล่าไป จะมาวาดไปเล่าไปกับวัดคินคะคุจิ หรือวัดทองที่คนไทยคุ้นเคยกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมไปรับฟังกันเลย เมื่อจะพูดถึงวัดคินคะคุจิ บุคคลที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย คงจะเป็นโชกุนอาชิคางะโยชิมิสึ โชกุนคนที่สามของบ้านอาชิคางะแห่งยุคมุโรมาจิครับ ซึ่งอย่าไปสับสนกับโชกุนบ้านโตกุกาวะแห่งยุคเอโดะนะครับ อาชิคางะเขาเก่ากว่านั้นประมาณ สองร้อย กว่าปีทีเดียว หรือถ้าหากว่านับจากตอนนี้ย้อนกลับไป ก็ประมาณ หกร้อยแปดสิบ กว่าปีแล้วครับ เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นเมื่อปู่ของโชกุนโยชิมิสึ โชกุนคนแรกของบ้านอาชิคางะเนี่ย เขาไม่อยากให้จักรพรรดิมีอำนาจครับ หวังจะตั้งตัวเป็นโชกุนซะเอง ก็เลยจัดทัพแล้วบุกเข้าเมืองหลวงยึดดื้อๆเลย ก่อนจะบังคับให้จักรพรรดิสละราชสมบัติ และแต่งตั้งองค์ใหม่ขึ้นมาเป็นหุ่นเชิด ทำให้จักรพรรดิตอนนั้นที่มีพระนามว่า สมเด็จพระจักรพรรดิโกไดโงะ ทรงพระกริ้วมากๆ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากหอบข้าวหอบของ เครื่องราชกกุตภัณฑ์ แสดงความเป็นราชวงศ์ทั้งหลาย ออกจากวังใน kyoto ลี้ภัยไปอยู่ที่เมืองโยชิโนะ เมืองที่มีซากุระสวยๆนั่นแหละครับ ก่อนจะสถาปนาราชวงศ์พลัดถิ่นขึ้นที่นั่น และประกาศให้รู้กันไปว่า นี่แหละคือราชวงศ์ที่แท้จริง ราชวงศ์ที่ kyoto มันเป็นหุ่นเชิดของโชกุน อย่างเครื่องราชกกุตภัณฑ์ล้วนอยู่ที่นี่ทั้งนั้น กลายเป็นว่าญี่ปุ่นเลยมีจักรพรรดิสององค์ซะงั้นเลย มีการตีกันยิบย่อย แบ่งฝักแบ่งฝ่ายต่อกันมา กลายเป็นยุคที่เรียกว่านันโบคุโช หรือยุคราชวงศ์เหนือใต้ อันเป็นช่วงแรกของยุคมุโรมาจิครับ ต่อมาพอถึงรุ่นหลานอย่างโชกุนโยชิมิสึ หรือโชกุนคนที่สามก็ได้ใช้ทางออกในการเจรจาสำเร็จในที่สุดฮะ ทำให้ราชวงศ์ที่แบ่งออกเป็นฝ่ายเหนือ ซึ่งอยู่ใต้อำนาจโชกุน และฝ่ายใต้ที่หนีออกไปในตอนแรก ได้กลับมาเป็นหนึ่งเดียวที่เมือง kyoto อีกครั้ง โดยมีเงื่อนไขให้จักรพรรดิจากทั้งสองฝั่งผลัดกันขึ้นครองราชย์ไปก่อน เช่น หากสมัยนี้จักรพรรดิราชวงศ์เหนือครอง สมัยหน้าก็ต้องให้จักรพรรดิจากราชวงศ์ใต้ครองราชย์เป็นต้นฮะ เหตุการณ์นี้ทำให้การเมืองในยุคมุโรมาจิเกิดเสถียรภาพขึ้นในที่สุด นี่คือจุดเริ่มต้นของความสำคัญและความยิ่งใหญ่ของโชกุนโยชิมิสึต่อจากนี้เลย เพราะนอกเหนือจากเหตุการณ์นี้แล้วเนี่ย โชกุนโยชิมิสึยังเป็นโชกุนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลมาก โดยการแต่งตั้งคณะทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับราชวงศ์หมิง จนทั้งการค้า วัฒนธรรม เศรษฐกิจ เฟื่องฟูจนกลายเป็นยุคทองของวัฒนธรรมญี่ปุ่นไปเลย มีคำกล่าวว่ายุคเฮอันเป็นยุคทองของวัฒนธรรมราชสำนัก ส่วนยุคมุโรมาจิก็เป็นยุคทองของวัฒนธรรมชนชั้นซามูไรยุคแรกครับ และด้านการศาสนาก็มีส่วนอย่างมากด้วย background ของยุคมุโรมาจิ ศาสนาพุทธได้เข้ามามีบทบาทกับทั้งราชสำนักและฝ่ายโชกุน วัดพุทธนิกายรินไซเซน หนึ่งในสามนิกายย่อยของพระพุทธศาสนานิกายเซนในญี่ปุ่น ได้มีส่วนร่วมในเส้นทางการเมืองของโชกุนโยชิมิสึ และโชกุนโยชิมิสึก็มีความเลื่อมใสเป็นการส่วนตัวอย่างมาก จึงได้อุปถัมภ์นิกายนี้เป็นพิเศษ ได้รับเอาระบบห้าขุนเขาจากจีนมาใช้กับญี่ปุ่น ระบบห้าขุนเขามีความหมายคือ หนึ่งขุนเขาจะมีวัดสักแห่งหนึ่ง เมื่อมีครบห้าวัดกระจายตัวอยู่รอบบริเวณ จะเกิดเป็นเครือข่ายที่เหมาะสมต่อการเผยแผ่ศาสนา ด้วยระบบนี้ทำให้เกิดเป็นเกียวโตโกซาน หรือวัดที่ยิ่งใหญ่ทั้งห้าของเมือง kyoto ยิ่งใหญ่ที่ว่าคืออลังการมากๆครับ กินเนื้อที่มากมายยิ่งกว่าวังหลวง วัดอันดับสองอย่างโชโกกุจิ มีเจดีย์ที่สูงถึงหนึ่งร้อยเก้าเมตร สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ความอลังการเรียกได้ว่ามหากาพย์เลยนะครับ และด้วยความที่โชกุนโยชิมิสึช่วยให้ราชวงศ์ญี่ปุ่นกลับมาเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้ง ทางราชสำนักจึงได้แต่งตั้งยศสูงสุดให้กับเขาด้วย คือตำแหน่งไดโจไดจิง ซึ่งผมขอเรียกว่าใหญ่จริงใหญ่จังนะครับ เป็นยศที่ส่วนใหญ่จะอวยให้กับเจ้าชายของราชวงศ์ถือครองเท่านั้น โยชิมิสึวางแผนเกษียณด้วยการลงจากตำแหน่งโชกุน ยกให้ลูกชายขึ้นมาแทน ส่วนตัวเองออกบวชเป็นพระ ได้ฉายาว่าโดงิ ขึ้นตำแหน่งโอโงโชหรือพ่อของโชกุน และตำแหน่งนี้ผมก็จะเรียกว่าโชกุนเรียกพ่อนะครับ เพราะว่ากลายเป็นว่ายิ่งใหญ่กว่าเดิมอีก มีทั้งพลัง holy ในฐานะพระ และอำนาจในฐานะโชกุนเรียกพ่อ อัพเวลเป็น holy โชกุนครับ เมื่อขึ้นเป็นโอโงโชแล้ว โยชิมิสึก็หาที่สร้างบ้านใหม่ เพื่อปล่อยให้วังโชกุนเดิม เป็นที่ทำงานของโชกุนผู้ลูกอย่างเต็มที่ อยากทำอะไรก็ทำไปเลย วังเดิมอันนั้นมีชื่อว่าฮานาโนโกโช ตามบันทึกขนานนามว่าเป็นวังที่สวยงามมากอยู่แล้ว เพิ่งจะสร้างเสร็จตอนที่โชกุนโยชิมิสึยังเป็นหนุ่มๆอยู่เอง มีบ่อน้ำที่แวดล้อมไปด้วยสวนดอกไม้ คำว่าดอกไม้หรือฮานะในภาษาญี่ปุ่น เลยถูกเอามาใช้เป็นชื่อวัง แปลตรงๆตัว ก็จะแปลว่าวังดอกไม้ ซึ่งจะเป็นศูนย์กลางของโชกุนตระกูลอาชิคางะไปอีกหลายรุ่นเลยครับ ตัดกลับมาที่ทางโยชิมิสึที่กำลังหาที่สร้างบ้านใหม่ ในเวลานั้น วัดโชโกกุจิ อันดับสองของวัดยิ่งใหญ่ทั้งห้าแห่ง kyoto โกซาน กำลังสร้างอยู่ทางตอนเหนือของเมือง kyoto โยชิมิสึก็ถูกตาต้องใจกับที่ดินดั้งเดิมของวัดไซออนจิ ที่ถูกปล่อยเสื่อมโทรมของตระกูลไซออนจิเอง รู้จักกันในชื่อคิตะยามะได และที่นี่ล่ะครับ คือที่ที่จะกลายเป็นวัดทองในอนาคต ด้วยความที่อยู่ทางเหนือของ kyoto เช่นเดียวกับวัดโชโกกุจิ แต่เยื้องไปทางตะวันตกหน่อย ตระกูลไซออนจิเจ้าของที่ดิน จริงๆแล้วเป็นตระกูลสายฟูจิวาระ ชื่อนี้การันตีความยิ่งใหญ่ คุณปู่ของตระกูลไซออนจิ เคยชวนจักรพรรดิโกไดโงะมาลอบฆ่าที่นี่ จักรพรรดิคนเดียวกับที่โชกุนผู้ปู่ของโยชิมิสึแย่งอำนาจมานั่นแหละครับ คนอะไรจะซวยแบบนั้น ยังดีที่คุณปู่แกลอบฆ่าไม่สำเร็จ แต่ตระกูลไซออนจิก็โดนสำเร็จโทษ ยึดทรัพย์สินและที่ดินในคาวาจิไป ถือว่าเสียชื่อเสียงมากทีเดียว ยังไงก็ตาม ตระกูลไซออนจิก็ยังรอดและยิ่งใหญ่อยู่ฮะ ผลจากการโดนริบทรัพย์สิน คือไม่มีเงินมาทำนุบำรุงวัดประจำตระกูลบนที่ดินดั้งเดิมนี้ เลยถูกปล่อยโทรม โยชิมิสึต้องการที่ดินผืนนี้มาสร้างคฤหาสน์ใหม่ เลยเจรจา แลกที่ดินเดิมที่เคยโดนยึดไป สลับกับที่ดินของวัดไซออนจิแห่งนี้ เจ้าตระกูลเวลานั้น ไซออนจิคินซึเนะ จริงๆแล้วก็เป็นกวีกลอนญี่ปุ่นและขุนนางคนสำคัญที่มีบทบาททางการเมืองสูงอีกคนนะครับ ยอมตกลงที่จะจัดตามนั้น พอได้ที่มาแล้ว โยชิมิสึก็จัดการเข้าปรับปรุงทันที กลายเป็นคฤหาสน์เรียกว่าคิตะยามาโดโนะ ศาลาทองคำถูกสร้างขึ้นในที่สุด ในปี หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า เสร็จพร้อมเจดีย์ของวัดโชโกกุที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นเลย โดยพระพลาทองคำแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า สวนและสถาปัตยกรรมในคฤหาสน์ถูกสร้างโดยมีศาลาทองเป็นศูนย์กลาง ตัวศาลาทองในเวอร์ชันนี้ไม่เหมือนกับที่เราเห็นทุกวันนี้ซะทีเดียวนะครับ แต่จะมีส่วนต่อขยายอื่นๆยืดยาว กว้างขวางกว่าปัจจุบันมาก สมเด็จพระจักรพรรดิโกะโคมัตสึหรือเสด็จพ่อของอิคิวซัง ยังเคยชื่นชมที่นี่ว่างดงามราวกับสวรรค์บนดิน ช่างเป็นเป้าหมายและเป็นเกียรติที่ได้มาชมสักครั้ง ถึงจะบอกว่าคิตะยามะโดโนะเป็นคฤหาสน์แต่สเกลก็เทียบได้กับวังจักรพรรดิเลย น่าพิศวงดีนะครับ ที่จะคิดว่ารอบๆวัดทองในปัจจุบันนี้ เคยเป็นที่ตั้งของวังใหญ่โตแบบนั้น อาณาเขตครอบคลุมกว้างไกล ใหญ่กว่าวังดอกไม้ของโชกุนตัวจริงที่ผมพูดไว้ตะกี้นี้ถึงแปดเท่าทีเดียว และพอสร้างเสร็จก็กลายเป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมที่เรียกว่าวัฒนธรรมคิตะยามะ หรือคิตะยามะบุนกะ ซึ่งเดี๋ยวจะกลับมาเล่าต่อเรื่องนี้นะครับ ในตอนนั้นสายตาทุกคู่ก็จับจ้องมาที่คฤหาสน์แห่งนี้ กิจการบ้านเมืองและที่ปรึกษาต่างๆ เข้านอกออกใน เพื่อบริหารบ้านเมืองใต้อำนาจของโยชิมิสึเต็มตัว ปล่อยให้โชกุนตัวจริงนั่งแห้งอยู่ที่วังดอกไม้ไปก่อนฮะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าวัฒนธรรมคิตะยามะ ที่เกิดขึ้นแถววังแห่งนี้คืออะไร อย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้ว่าการค้าขายกับจีนในยุคของโยชิมิสึรุ่งเรืองมาก โดยเฉพาะช่วงที่เขาย้ายมาอยู่ที่คิตะยามะแห่งนี้ ด้วยความที่โยชิมิสึเองก็เป็นพระเซน และสร้างเศรษฐกิจจากการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ทำให้ศาสตร์และศิลป์สำคัญของญี่ปุ่น พัฒนาแบบก้าวกระโดด มีหลายอย่างมากที่เริ่มพัฒนาในยุคนั้น เช่นพื้นฐานของพิธีชงชาของญี่ปุ่น การจัดดอกไม้อิเคบานะ การจัดสวนญี่ปุ่น ของที่มีความเป็นนิกายเซนผสมหลายอย่าง ล้วนเริ่มต้นขึ้นในยุคที่โยชิมิสึเรืองอำนาจ จนเกิดเป็นวัฒนธรรมที่เรียกว่าคิตะยามะบุนกะ หรือวัฒนธรรมคิตะยามะนี่แหละครับ ถ้าหากเพื่อนๆดูตามในภาพนี้ จะเห็นนะครับว่าเคยมีเจดีย์อยู่ในพื้นที่ของคฤหาสน์ด้วย ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสอง เจดีย์วัดโชโกกุจิ ที่ผมพูดถึงนั้น สร้างเสร็จพร้อมกับศาลาทอง แต่ถูกไฟไหม้ถล่มมาทั้งองค์ในเวลาต่อมา โยชิมิสึเลยวางแผนจะสร้างใหม่ แต่เปลี่ยนมาสร้างในเขตคฤหาสน์แห่งนี้แทน โดยมีขนาดเท่าเดิม แบบเดียวกันเป๊ะ ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ ยังไม่เคยมีใครเจอซากของเจดีย์นี้นะครับ เพราะมันพังไปนานมากแล้ว จนมีข้อสงสัยว่าเจดีย์นี้ ได้รับการสร้างใหม่แถวๆวัดทองจริงๆหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วแค่มีแผน แต่ว่ายังไม่ทันได้สร้าง จนถูกขนานนามว่าเป็นเจดีย์ผี กระทั่งมีการขุดเจอชิ้นส่วนของเจดีย์ที่วัดคินคะคุจิจริงๆ เมื่อปี สองพันสิบหก เป็นชิ้นส่วนของโซริน หรือยอดเสาสำริดปิดทองของเจดีย์ ถ้าเทียบสเกลแล้วถือว่าใหญ่มาก เมื่อเทียบกับว่าเป็นเจดีย์ญี่ปุ่น จึงเป็นการหักล้างข้อสงสัยไปครับ ส่วนตำแหน่งของเจดีย์ที่เคยตั้งอยู่ ยังคงต้องอาศัยการคาดเดาจากรูปวาดไปฮะ ในปีเดียวกันนั่นเอง ฮ่องเต้เจี้ยนเหวินของจีน ได้แต่งตั้งให้โยชิมิสึเป็นพระราชาของญี่ปุ่นซะงั้น อาจเพราะราชสำนักต้าหมิงไม่รู้ เพราะไม่ว่าจะในเกาหลีหรือจีน คนที่ช่วงนั้นจะสามารถแต่งตั้งคณะทูตได้ มีแต่กษัตริย์หรือราชา มีญี่ปุ่นนี่แหละครับ ที่จักรพรรดิประทับอยู่เป็นประมุขเฉยๆ นานๆทีจะมีอำนาจขึ้นมา แล้วก็โดนตีกลับไปประทับเหมือนเดิม หรือบางกระแสก็พูดกันว่า จริงๆแล้วโยชิมิสึอยากทำตัวเป็นกษัตริย์อยู่แล้ว เห็นได้จากความทะเยอทะยานและอำนาจในมือ อาจทำให้ราชสำนักต้าหมิงหรือโชซอน เข้าใจผิดโดยความตั้งใจก็ได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่มีใครรู้ได้นะครับ ณ จุดนี้ จนกระทั่งเมื่อโยชิมิสึเสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยแปด อำนาจการปกครองจึงค่อยตกถึงมือโชกุนตัวจริงผู้ลูกสักที คฤหาสน์คิตะยามะที่มีศาลาทองคำ ก็ถูกปรับให้เป็นวัดเต็มตัว ในชื่อโรคุอันจิ ชื่อทางการของวัดคินคะคุจิจนถึงปัจจุบัน ตามความประสงค์ของโยชิมิสึครับ โดยโรคุอันจิหรือคินคะคุจิเนี่ย ก็จะถือเป็นวัดสาขาภายใต้วัดใหญ่โชโกกุจิอีกทีนึง ซึ่งก็จะเป็นวัดของนิกายรินไซเซนแต่ดั้งเดิมฮะ ร่วมกับวัดคินคะคุจิ หรือวัดศาลาเงินด้วย แต่ตัววัดใหญ่โชโกกุจิเนี่ย หลังจากที่ไฟไหม้เจดีย์ไป ก็มีเหตุการณ์ไฟไหม้อีกรัวๆ รอบแล้วรอบเล่า ที่ดินและขนาดของสิ่งก่อสร้างที่ยังเหลืออยู่ในปัจจุบันนี้ แม้จะยังถือว่าเป็นวัดขนาดใหญ่ แต่ก็นับว่าเล็กมากๆแล้วเมื่อเทียบกับในอดีตครับ สงครามโอนิน เริ่มขึ้นในรุ่นหลานของโยชิมิสึ จากปัญหาการสืบทอดตำแหน่งโชกุนในตระกูลอาชิคางะเอง แรกๆดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไร โดยโชกุนผู้หลานของโยชิมิสึชื่อว่าโยชิมาสะ เป็นคนที่ไม่มีลูกครับ ก็เลยไปเกลี้ยกล่อมคุณน้องชายที่บวชอยู่เป็นพระให้สึกออกมารับช่วงต่อไป ไม่งั้นบ้านเมืองคงจะวุ่นวายกันหมดแน่ คุณน้องเห็นว่าเป็นเรื่องของบ้านเมือง ก็เลยจำใจยอมสึกออกมา และเตรียมรับสืบทอดตำแหน่งโชกุนต่อจากพี่ชาย แต่แล้วอาจด้วยความสบายใจที่หาผู้สืบทอดได้สักที โชกุนโยชิมาสะผู้พี่ กลับให้กำเนิดลูกชาย โดยไม่ได้คาดคิดซะงั้นเลยครับ คราวนี้เลยกลายเป็นความขัดแย้งระหว่างคุณน้องกับคุณลูก ว่าใครจะได้ตำแหน่งไปล่ะ ผู้ครองแคว้นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นนักรบ และต่างก็รอวันนี้มานานแล้ว วันที่หัวหน้าทะเลาะกัน พอวันนี้มาถึงก็เลยพากันแบ่งฝักแบ่งฝ่ายตีกัน กลายเป็นสงครามโอนินนี่นะครับ ซึ่งความรุนแรงครั้งแรกก็เริ่มปะทุที่วัดโชโกกุจิ จนวัดได้ถูกเผาทำลายครั้งใหญ่ไป เป็นการเริ่มต้นศักราชแห่งการโดนเผารัวๆอีกหลายรอบ ยิ่งเผาไปของใหม่ที่สร้างก็ยิ่งเล็กลงเรื่อยๆ ส่วนวัดคินคะคุจิก็รอดครับ รอดแต่ศาลาทองที่เหลือเกรียมหมด ขนาดต้นเมเปิลในวัดยังถูกตัดไปทำเป็นค่ายทหารเลย ตำหนักอื่นๆเละเทะครับไม่ต้องพูดถึง และพระพุทธรูปในตำหนักทองเองก็หายไปหลายองค์ทีเดียว ระหว่างสงครามโอนิน และหลังจากนั้นก็ไม่มีการซ่อมแซมใดๆ เพราะว่าสงครามโอนินเป็นจุดเริ่มต้นของยุคแห่งไฟสงครามเซนโงคุแล้ว เมื่อไฟสงครามเกิด สถานที่ต่างๆก็มีแต่ทรุดกับโทรมครับ วัดคินคะคุจิเลยถูกปล่อยคาราคาซังแบบนั้นจนถึงยุคเอโดะถึงได้มีการซ่อมแซมครั้งใหม่ หลังยุคปฏิรูปเมจิ รัฐบาลญี่ปุ่นก็ออกกฎหมายคุ้มครองโบราณสถาน มีการซ่อมบำรุงหลายรอบ จนได้รับการคุ้มครองเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันที่เห็นทุกวันนี้ถูกสร้างขึ้นใหม่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เพราะ ห้า ปีก่อนหน้านั้น มีพระหนุ่มคนหนึ่งชื่อฮายาชิโยเคน ได้จุดไฟเผาศาลาทอง และถูกคุมตัวไปขังคุก เจ็ด ปี และเนื่องจากความป่วยจิตเวช ห้า ปีก็ถูกปล่อยตัว และเสียชีวิตในปีถัดมาด้วยอาการวัณโรค อาคารศาลาทองถูกสร้างใหม่แล้วเสร็จในปีเดียวกับที่พระหนุ่มถูกปล่อยตัว ปี สองพันสาม คือปีสุดท้ายของการบูรณะมาราธอนตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ที่ค่อยๆฟื้นค่อยๆซ่อมวัดทีละส่วนทีละส่วน หลังคากระเบื้องที่มีน้ำหนักมากของหอน้ำชาในวัด ถูกเปลี่ยนเป็นวัสดุไทเทเนียม น้ำหนักเบา จากบริษัทนิปปอนสตีล เริ่มติดตั้งแทนกระเบื้องเก่า ในอาคารสไตล์ดั้งเดิมทั่วประเทศ ทำให้โครงสร้างรับน้ำหนักน้อยลง ปลอดภัยจากแผ่นดินไหวมากขึ้น เป็นตัวอย่างที่ดีของการอนุรักษ์และพัฒนาควบคู่กันไปครับ และล่าสุดในปี สองพันยี่สิบ ช่วงที่โควิดระบาด พลับพลาทองก็ถูกซ่อมหลังคาใหม่ ทองคำที่เคลือบนกฟินิกซ์และกำแพงถูกซ่อมแซมให้มีสภาพใหม่เอี่ยม หลังคาของศาลาทองใช้เปลือกของต้นไซปรัสซาวาระ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ กว่า หนึ่งแสน ชิ้น มีคุณสมบัติกันน้ำได้ดี ตอนเสร็จใหม่ๆจะเป็นสีนี้นะครับ แนะนำให้รีบไปดูก่อนจะดำนะฮะ และนี่แหละครับคือเรื่องราวของวัดทองคินคะคุจิ หรือโรคุอันจิ สัญลักษณ์แห่งการท่องเที่ยวของประเทศญี่ปุ่นและเมือง kyoto เป็นจุดเริ่มต้นของศาสตร์ศิลป์สำคัญหลายอย่าง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปวาดไปเล่าไปในวันนี้ ถ้าหากเพื่อนๆชอบ ก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ Fourthernize วาดไปเล่าไป ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ